สวัสดีครับ อยู่กับช่องดั้มซิ่งดินระเบิด อยู่กับเสี่ยคริต นี่ครับ 105 โอ้ ข้าวยืนครับ 10 ไร่ 13 ไร่ครับ ตรงนี้ 13 ไร่ ยวดเลยครับพี่น้อง นี่ครับ 105 ข้าวยืนครับ ได้ลุยข้าวยืนนี่คอยดูว่าใช้เวลากี่ชั่วโมง นี่รีบเร่งนะครับ จะไปสายตี 5 นัดเขาสายตี 5 อยู่นี่เสี่ยคริต ช่วงนี้งานเข้าแล้วครับ เริ่มเข้าแล้ว นี่เป็นนาลอกครับ นาลอก นาลอก 3 ไร่ คอยดู ตุ่มเฮ้ย
เอาแต่แถวนี้เนาะ เอาแต่แถวนี้ก็ไปอะไร
เนาะ เจ้าของนากลัวว่าข้าวยังไม่สุก เหลืองจนเต็มทุ่งแล้วว่ายังไม่สุก <laughs> เออ นี่ จัดเลยครับพี่น้อง นี่เปลี่ยนโซ่มาใหม่ครับเมื่อคืน หมดไป 3,500 โอ้ เสียเวลาเลย ปกติเมื่อคืนนี่เกี่ยวเสร็จไปแล้วไอ้ 5 ไร่ ดูสภาพครับนี่ เสี่ยคริตด่วน ด่วนแล้ว เฮ้ย ไม้เด้อ ไม้ ไม้ เอ้ย ใส่ เร็วแรง โอ้ เดี๋ยวไม่รอแล้ว เฮ้ย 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 มีเสียว มีเสียว วันนี้มาสองคนครับ มีทักษะสองให้ไปดูดซ่วม ข้าวยืนๆ เงี้ยนี่ไม่อยากจะอยู่ จะไปสายตี 5 อย่างเดียวเลย ข้าวลมเกี่ยวได้ครับ สบายเลยทำโซ่มาใหม่ก็ถือว่า ผ่านอยู่ หมดไป 3,500 ครับโซ่คอ ใส่แบบธรรมดาของแท้ ของแท้ศูนย์นี่อยู่ไกลครับเลยไม่ได้ไปซื้อ ธรรมดาใช้ลองดูก่อน 3,500 ของแท้จะอยู่ 6,000 กว่าบาท ว่าจะได้กี่ปีครับพี่น้อง เปิดข้างได้แล้วครับ คอยดูความเร็วความแรงของเจ้า105เรา ดันครับดันพี่น้องดันในช่วงนี้ใคร ทำเวลาได้ก็คือได้ไร่นะครับนี่งานก็มีจอมาแล้วครับ นี่รถเกี่ยว ใช้เวลาเกี่ยวประมาณเดือนนะครับ โอ้ เก็บข้างครับเก็บข้าง เนี่ยเกี่ยวคะน้าปลูกยูคานี่มันจะเกี่ยวยากหน่อยครับกิ่งไม้ยูคาเนี่ยมันจะโน้มมาหาข้าว เนี่ยรถเกี่ยว ฝนก็ทำที่ทำท่าจะมาอีกแล้วครับฝน โปรยปลายโปรยปลายหน่อยๆนะครับแต่พอเกี่ยวได้อยู่ ปีนี้น้ำเยอะครับน้ำ อันนี้ถ้าฝนซ้ำมาเองนี่ก็ยุ่งเลยนะครับพี่น้อง นี่นาเกี่ยวนะครับมีเกี่ยว3รอบ นี่ก็คือว่านาเกี่ยวใหญ่อยู่นะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ105เรา ข้าวยืนอย่างนี้ก็สบายครับพี่น้อง เกี่ยวน้ำ ถ้าไม่จมนี่ก็เกี่ยวสบายนะครับมันจะไหลลื่นดีนะครับ วิ่งใส่อย่างเดียวเลยครับ เสี่ยคริต นี่ โอ้แรงแรงแรงพี่น้องแรง ไปเลยไปเลย ไอ้เจ้าสตาร์ทไม่ติดนะครับนี่ต้องถอดไดไปล้าง ถอดไดไปล้าง เมื่อกว่าจะได้มันลงก็ประมาณ 4-5 โมงแล้วครับนี่วันนี้เสียเวลานิดหนึ่ง เจอข้าวยืนอย่างนี้ก็สบายสิครับเสี่ยคริต นี่ข้าวยืนครับข้าวยืน จัดไปครับจัดไป ฟาดแปดฟาดแปด <laughs> แรงได้ใจจริงๆเลยแหม เดี๋ยวคลิปสายมึน ย่านนี้หาคู่จับยากนะครับนี่เจ้า105เรา อี โปรโมทรถเราซะหน่อย <laughs> เนี่ยโซนนี้ได้ เจ้า105มาเกี่ยวให้นี่ชอบใจใหญ่เลยนะครับ ปีหน้านี่น่าจะเสร็จเราหมดแน่นอนครับ แต่ก่อนมาเกี่ยวให้3 ไร่เองนะครับ โซนนี้ ล่ำไป100 กว่าไร่แล้วครับ ถูกใจครับถูกใจ นี่นัดวันกันแล้วครับ วันที่20มีอีก 40-50 ไร่ นี่คิวเริ่มจัดเต็มแล้วครับ นี่ก็อยู่ที่ ว่าเราจะทำเวลากันได้ขนาดไหนครับ จะสู้ นี่กลางวันเราก็เกี่ยวอยู่ประมาณ25 ไร่นะครับ กลางคืนก็ต่ออีกประมาณสัก 5-6 ไร่หรือ10 ไร่ ได้อยู่นะครับ จวดจวดพี่น้องเอาคลิปนี้ก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับเจ้า105หรือว่าเสี่ยคริตสายมึน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ